อ่านุกนิกครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็เรื่องของอาการบาดเจ็บค่ะ ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ ก็เริ่มเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วค่ะ
อืมเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงนั้นอาการบาดเจ็บเป็นยังไงแล้วก็รักษากันยังไง
อ๋อ เอ่อช่วงนั้นมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าค่ะเอ่อตอนเล่นลีกค่ะ ลงมาข้อเท้าพลิกก็ได้รับอาการบาดเจ็บก็เลยต้องผ่าตัดไปค่ะ ก็หยุดประมาณสี่เดือนค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้มองว่าสภาพร่างกายถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลับไปสู่จุดเดิมได้บางอย่างครับนุกนิก
เออตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็ร่างกายก็เริ่มกลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เรื่องของความแข็งแรงและเรื่องของความแข็งแรงด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไงคะประมาณ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อืมมองว่าทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียมีโอกาสไหม
อันนี้ก็ต้องเอ่อรอดูรอลุ้นต่อไปค่ะ เพราะว่าก็พอเริ่มเข้าเข้ามาในระบบแล้วแล้วก็เริ่ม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 ซ้อมได้แล้วค่ะ ต้องดูที่โค้ชพิจารณาค่ะว่าร่างกายหนูจะเอ่อเหมาะสมที่จะพอช่วยทีมได้ไหมเรื่องความแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถามอีกจุดหนึ่งพอมีพี่ซาร่ามาช่วยในเรื่องของการเซตเตอร์
ค่ะ
นุกนิกได้รับการสอนอะไรจากพี่ซาร่าเยอะไหมครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือมีเจ้มาช่วยสอนด้วยก็หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเจ้ก็คือสอนทุกคนเลยแล้วก็ทำให้ตัวเซตเนี่ยมีความเข้าใจในการเซตบอลแล้วก็เรื่องของระบบอะไรเงี้ยมากขึ้นค่ะ
อืมอ่าฝากแฟนๆหน่อยเพราะแฟนๆคิดถึงนุกนิกมากเลย
ค่ะก็เอ่อฝากถึงแฟนๆนะคะก็ขอบคุณที่ยังคอยเชียร์คอยติดตามนะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็จะพยายามทำร่างกายกลับมาให้เป็นจุดเดิมให้ได้ค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ